วอนทำอะไร วอน
อ๋อแกะไอ้
พลังใบไง วอนพลังใบ
ใบ ใบใบ
วอนพลังใบ อะ
อ๋อล้างล้างใบ
วอนพลังใบ
ยอ
วอนพลังใบ
อืม
มันใบยอนะมันไม่ใช่ใบกระท่อม <laughs> วอน
ใบโอ้มันมันดีพี่มันมัน
ฮะ มันใบยอนะมันเคี้ยวมันขม
โอ้
ไม่ใช่ใบ กระท่อมวอน
อร่อยครับ
อร่อย วอนพลังใบเอาแกะใหญ่เลย เขาเคี้ยวใบกระท่อมวอนไปเคี้ยวใบยอ ฮะ
โอ้ยมันมันมัน
เคี้ยวได้ไง ฮะ
ดูนี่
เคี้ยวได้หรือเปล่า
นะ
เคี้ยวได้หรือเปล่าใบยอ
อย่างนี้จะไม่ได้
ลองดิลองเคี้ยวดิ ฮะ
ฝันไม่มี
น่าล่ะลองเอาใบนั่นที่เด็ดแล้วใบเล็กๆอ่ะ วอนพลังใบครับ <laughs>